สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ขณะนี้อยู่กับเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ โดยการนำของนายอารามโรจน์วีระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาติดตามนะคะ งาน ก่อสร้างนะคะซ่อมแซมถนนที่จะเปิดช่องทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกนะคะท่านประวิตร อิสรานุพัฒนานะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็ได้ลงพื้นที่กับเราด้วยในวันนี้นะคะ ก็อยากจะสอบถามท่านรองนะคะว่านโยบายของนายอารามโรจน์วีระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิที่ได้เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็ได้ทำถนนเปิดช่องทางให้นะคะแต่สอบถามว่ามีแนวทางในการดำเนินงาน แล้วก็ตอนนี้เราได้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมในฐานะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิดูแลกองช่างได้รับมอบหมายจากท่านอารามโรจน์วีระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิให้มาติดตาม ทำถนน เลี่ยง เพื่อจะไปน้ำตกตาดโตน ตาม กับทางจังหวัดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็อุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
ตาดโตนนะครับ นี่วันนี้ผมมาตรวจงานก็ถนนก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับทั้งสองเส้นทางซึ่งท่านนายกได้สั่งการมาให้ทำให้เรียบร้อย เสร็จก่อนที่จะถึงเทศกาลซึ่งจะถึงนี้คือสงกรานต์ งานสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พี่น้องประชาชนก็จะได้ใช้ประโยชน์จากเส้นทางเลี่ยง ทั้งสองเส้นนี้เพื่อจะลดการแออัดของติดขัดของรถยนต์ที่จะมา เที่ยวน้ำตกตาดโตนท่านอาจจะไม่ได้แวะท่านอาจจะไปหมอหินขาวแต่จะใช้ทางเลี่ยงทางของเส้นทางนี้ได้สะดวกสบายเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน ซึ่งคลายความเดือดร้อนให้กับท่านอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ขอเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนที่จะมาเที่ยวชัยภูมิยังมีที่เที่ยวอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
เรามีหน้าที่ที่จะทำถนนหนทางให้ท่านสะดวกและปลอดภัยโอเคครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองมากๆนะคะที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ให้พี่น้องที่จะมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็ให้พี่น้องเราก็สามารถใช้เส้นทางทั้งสองเส้นทางในการเดินทางที่จะขึ้นไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติตาดโตนแล้วก็จะขึ้นไปที่ท่าหินโงม คุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ